แม่พลอยเปิดใจครั้งแรก ถูกมองว่าเป็นสาเหตุทำให้ลูกสาว น้ำหวานเลิกกับกวาง AB Normal สาเหตุการเลิกกันระหว่างกวาง AB Normal และน้ำหวาน ซาซ่า เป็นที่ถูกพูดถึงอย่างมาก จนกระทั่งชาวเน็ตโยงไปที่ครอบครัวคุณแม่ของน้ำหวาน โดยสาวน้ำหวานก็ได้เผยว่าไม่ขอลงรายละเอียด โดยที่ในเวลาต่อมากวางก็ได้ไปออกรายการหนึ่ง และได้เปิดใจถึงปัญหาที่แท้จริง คือเข้ากับทางครอบครัวทางนั้นไม่ได้ การไปไหนมาไหนด้วยกัน 3 คนบ่อยๆ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ พอ relationship เป็น 3 คน ห้องมันแคบไป เราต้องการแยกไปคนละมุมห้อง แต่กลายเป็นว่าห้องมันแน่นไปหมด มันเลยกลายเป็นความอึดอัด ความสบายใจที่เราจะงัดกัน 2 คน บางทีก็ไม่สามารถปล่อยออกมาได้เต็มที่จนกระทั่งล่าสุดค่ะรายการทัวร์มาลง ด้านพิธีกรเป็กกี้ได้ต่อสายตรงไปถึงคุณแม่ปู คุณแม่ของสาวน้ำหวาน โดยคุณแม่ได้บอกว่าเรื่องที่เข้ากับแม่ไม่ได้ไม่เป็นความจริง ไม่เคยใช้ชีวิต3คน ไม่เคยห้ามน้ำหวานไปบ้านกวาง มีสิ่งเดียวที่แม่ไม่ happy น้ำหวานต้องไปต่างจังหวัดกับกวาง2คน เพราะยังไม่แต่งงานกันแม่ไม่โอเค ถ้าเขาแต่งงานกันแล้ว แม่ก็จะปล่อย แม่จะไม่ยุ่งหนุ่มๆที่จะเข้ามาจีบน้ำหวานไม่ต้องทำแบบไหนทำให้มันถูกต้องพอถ้าหวานเจอใครสักคนต้องดูให้ดีๆ เพราะเขาจะพาเรารอดหรือเปล่า เรื่องทัวร์มาลง แม่จะไม่พูด จะเฉยๆ พูดไปก็เหมือนสาดโคลนเข้าหากัน ให้กำลังใจน้ำหวานไป เพราะวันหนึ่งความจริงก็จะปรากฏออกมาเอง โดยน้ำหวานก็ได้เสริมต่อว่า บ้านตนไม่ได้มีกฎตายตัว เขาให้อิสระทั้งความคิดและคำพูด เพราะอยู่ในสายตาแม่ตลอด อยากให้ทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยสำหรับคนที่มองว่าแม่หวานยุ่งมากไป
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ